ครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับเหมือนเดิมครับคลิปแรกวันนี้นะครับเอาสมเด็จที่จะลงประมูลเย็นนี้นะครับทางช่องทาง YouTube เดชคนเช่าพระมาให้ชมก่อนเบื้องต้นนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จวัดปราสาท ปีศูนย์หกนะครับอันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับ ใต้หน้าตักก็จะมีเส้นแซมแบบติดธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับสวยๆอ่าสำหรับ เอฟ ซี ที่พลาดเมื่อวานนะครับวันนี้ผมก็ประมูลสององค์เช่นกันนะครับ ก็อีกองค์หนึ่งก็เป็นปกโพหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ ปีสองสี่แปดห้าพระก็สภาพใช้มาเหมือนกับ องค์เมื่อวานเลยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ปกโพหลวงปู่นาค ปีสองสี่แปดห้าไม่หักไม่ซ่อมทั้งคู่ครับ สององค์ราคาเดียวครับสำหรับ เอฟ ซี ที่พลาดเมื่อวานนะครับที่ผมลง ปกโพของวัดปราสาทไปนะครับองค์นี้จะออกวันณะสีขาวเหมือนกันนะครับ อ่าสององค์ราคาเดียวครับรอราคาปิดด่วนเย็นนี้ทาง YouTube เดชคนเช่าพระได้ครับขอบคุณมากครับ